Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ฟิออติดต่อปืน ขอยืมตอเรล่าพ่วงซื้อขาด ฟิออเรนติน่าติดต่ออาร์เซนอลเพื่อขอยืมตัวลูคาส ตอเรล่าตามรายงานจากจาลูก้า ดิมาซิโอ รายงานจากสื่อดังของอิตาลีเผยว่าวิโอลาได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวพร้อมเงิน 1.5 ล้านยูโร บวกกับออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะอีกจำนวน 15 ล้านยูโรไปให้กับปืนใหญ่พิจารณา ทางนี้ในรายงานเผยเพิ่มเติมว่าการเจรจากำลังดำเนินไปด้วยดีและมีโอกาสที่ตอเรล่าจะกลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้ง แข้งวัย 25 ปีย้ายจากซามโดเรีย ไปเล่นให้อาร์เซนอลเมื่อปี 2018 แต่อนาคตในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมของกองกลางรายนี้ต้องดับวูบลงหลังการเข้ามาของมิเกล อาร์เตต้า ในช่วงที่ผ่านมาสื่อพยายามรายงานว่ากองกลางชาวอุรุกวัยอยากกลับไปเล่นในอิตาลีแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากแฟรงก์เฟิร์ตก็ตาม และตอนนี้อาร์เซนอลเปิดทางให้ตอเรล่าย้ายทีมได้ตามสะดวก ในวันเดียวกันฟุตบอลลอนดอนเผยว่าฟิออเรนติน่าได้นัดตอเรล่าให้เดินทางไปตรวจร่างกายแล้วและการย้ายทีมน่าจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้ ปืนพร้อมปล่อยโอบามยองหากข้อเสนอเหมาะสม มีรายงานว่าอาร์เซนอลยินดีที่จะบอกลาปีแอร์อเมริกโอบามยองหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม อดีตดาวเตะบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวอย่างหนักในการย้ายออกจากเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2023 อย่างไรก็ตามโอบามยองก็ประสบปัญหาในการโชว์ฟอร์มให้ได้ตามที่คาดหวัง นับตั้งแต่ขยายสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลออกไป หลังเจ้าตัวติดเชื้อระบาดมาลาเรียและปัญหาส่วนตัว ตามรายงานจากเทเลกราฟโอบามยองไม่ได้ถูกจำกัดสถานะว่าเป็นนักเตะที่ขายไม่ได้ และพร้อมที่จะถูกปล่อยออกจากทีมถ้าหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา โดยสื่อมีรายงานเสริมอีกว่าแนวรุกรายนี้ยังคงอยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า และค่าเหนื่อยที่สูงถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้การย้ายทีมในช่วงเดือนสิงหาคมดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ วิลเลียนกลับบ้านเกิดต่อจอไปฟิอออัปเดตความเคลื่อนไหวการปล่อยนักเตะของปืนใหญ่สกายอิตาเลียรายงานข่าวว่าลูคาส ตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยใกล้ที่จะย้ายไปเล่นกับฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาด 15 ล้านยูโร โดยทางตอเรล่าปฏิเสธข้อเสนอจากไอทักแฟรงก์เฟิร์ตเพราะต้องการกลับมาเล่นในอิตาลีอีกครั้ง The Atlantic รายงานข่าวว่าคริสตัลพาเลซพร้อมที่จะจ่ายเงิน 10 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย กองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลไปร่วมทีม แต่ทีมปืนใหญ่ตั้งค่าตัวนักเตะไว้ราวๆ 20 ล้านปอนด์ Sky Sport รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อเอ็ดลี่เมลนายและริดเนลสันสองแข้งดาวรุ่งที่เหลือสัญญากับทีมอีก 2 ปี แต่เวลานี้ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามา เช่นเดียวกับรายของอเล็กรูนาสัน ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ ก็จะถูกปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกัน หลังจากทีมไปได้ตัวแอรอนแรมเดลมาจากเชฟฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าสโมสรโครินเทียของบราซิล ได้ยื่นข้อเสนอซื้อวิลเลียนจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ ตัวนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมปืนใหญ่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และตอนนี้กำลังพิจารณาข้อเสนอจากทางโครินเทีย เทเลกราฟรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะปล่อยวิลเลียนออกไปให้กับโครินเทียแบบไม่มีค่าตัว นั่นทำให้สโมสรจะลดค่าเหนื่อยได้ราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มาโคเซโนลี่ เอเย่นต์ส่วนตัวของกานิชาก้า เปิดเผยว่า ห้องเครื่องทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ผิดหวังที่ไม่ได้ย้ายไปเล่นกับโรม่าในซัมเมอร์นี้ ก่อนที่จะตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลแทน เขากล่าวว่ากรานิตรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้ไปร่วมงานกับโจเซ่ มูรินโญ่ อาร์เซนอลและโรม่ามีการพูดคุยกันเกือบทุกวัน แต่พวกเขาไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ เขายังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีก 2 ปี และมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในลอนดอน อาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอมาให้ ซึ่งเป็นที่น่าพอใจกับทุกฝ่าย และเขาก็เลือกที่จะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไป ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แข้งติดเชื้อเริ่มฟื้น โอเดกาเทียนี่ อัปเดตความพร้อมก่อนเยือนแบ็กกี้คาราบาวครับสโมสรอาร์เซนอลอัปเดตความพร้อมก่อนเกม ที่จะลงเล่นกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในคาราบาวคัพรอบ 2 คืนวันพุธนี้ เอ็กตอร์เบยาริน มีปัญหาบาดเจ็บบริเวณต้นขาขวาทำให้เขาพลาดลงเล่นในเกมกับเชลซี เกมกลางสัปดาห์เขาต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง อเลซองเดลากาเซตอเล็กกลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่แล้ว หลังจากฟื้นจากอาการป่วย กาเบรียลมาเกาเยส เจ็บที่เข่าขวา ตั้งแต่เข้าแคมป์กับทีมชาติบราซิล ตอนนี้อาการฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับ และกาเบรียลสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว กาเบรียลมาติเนลลี่ และเคียวแรนเทียนี่ มาติเนลลี่ที่เป็นตะคริวในเกมกับเชลซีลงซ้อมได้ตามปกติ เช่นเดียวกับเทียนี่ที่เจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ก็กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นกัน มาร์ตินโอเดการ์ดเคลียร์เรื่องวีซ่าเรียบร้อยแล้ว และเขาพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีม อเล็กซ์ รูนาสันเป็นอีกคนที่ติดเชื้อก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้ว เบนไวท์และวิลเลียน ตรวจพบว่าติดเชื้อก่อนเกมกับเชลซี และเขาจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมวันพุธนี้แน่นอน อาการของเบนยังถูกติดตามอย่างใกล้ชิด ขณะที่รายของวิลเลียนยังไม่ฟื้นจากอาการป่วย และกำลังถูกติดตามอาการอย่างใกล้ชิด โทมัส ปาเต เจ็บที่ข้อเท้าขวา คาดว่าจะกลับมาซ้อมกับทีมได้อีกครั้งในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม บอร์ดปืนใหญ่ยังหนุนอาร์เตต้าอีก2เดือน สโมสรอาร์เซนอลยังคงสนับสนุนการทำงานของมิเกล อาร์เตต้ากุนซือเก้าอี้ร้อนไปอีก2เดือน แม้ทำผลงานน่าผิดหวัง อาร์เซนอลในยุคของอาร์เตต้าเริ่มต้นดีได้แชมป์ FA ครับ แต่จากนั้นก็ drop ลงต่อเนื่อง ไม่ได้ตั๋วยุโรปในซีซั่นที่แล้ว ขณะที่ซีซั่นนี้ก็เริ่มต้นด้วยการแพ้2นัดแรก และยิงประตูไม่ได้เลย ทว่าเทเลกราฟสื่อดังอังกฤษ รายงานว่าอาร์เซนอลจะยังไม่คิดถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของมิเกล อาร์เตต้า และจะให้โอกาสจนถึงเดือนตุลาคม ก่อนจะตัดสินใจอนาคตอีกที สำหรับโปรแกรมจนถึงเดือนตุลาคมของอาร์เซนอลจะเริ่มด้วยการไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึกคาราบาวคัพวันพุธนี้ ต่อด้วยไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์ ก่อนเบรกทีมชาติ 2 สัปดาห์ หลังจากพักเบรกทีมชาติจะมีโปรแกรมเล่นในบ้านพบนอริชซิตี้ ต่อด้วยไปเยือนเบอร์ลี่ และทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์ และเริ่มต้นเดือนตุลาคมด้วยการไปเยือนไบรตัน บอสไบรตันเผยอนาคตบิซูมาหลังโดนทีมใหญ่ตื้อหนัก เกรแฮมพอตเตอร์ บอสใหญ่ของสโมสรไบรตัน ยืนยันว่าอีฟบิซูมากองกลางฝีเท้าเยี่ยมยังคงมีความสุขดีกับสโมสร แม้ว่าเจ้าตัวจะตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีก ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ตามรายงานจาก sussexlife.co.uk ทีมเจ้านกนางนวลสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้า 6 คะแนนเต็ม จากการลงสนาม 2 นัด และมิดฟิลด์ทีมชาติมาลี ก็กลายเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญ ที่ช่วยให้ทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการทำสถิติแท็กเกิลไป 104 ครั้ง และแย่งบอลได้ 64 ครั้ง ซึ่งเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ทำได้มากที่สุดในตอนนี้ ยักษ์ใหญ่ของลีกเมืองผู้ดี อย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงอาร์เซนอลต่างตกเป็นข่าวต้องการดึงตัวบิซูมามาร่วมทีม ในขณะที่ทางไบรตันได้ตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ และเมื่อเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ ก็เป็นไปได้ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย จะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามพอตเตอร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่านักเตะยังคงมีความสุขดีกับการเล่นให้กับสโมสร และเขาไม่สามารถห้ามให้ใครหยุดพูดถึงเรื่องพวกนี้ได้ รู้สึกว่ามีคนถามเรื่องนี้มาหลายเดือนแล้ว และเราก็รู้สึกชินแล้วเหมือนกัน แต่ก็เป็นเรื่องดี ถ้าคุณยังพูดถึงเรื่องพวกนี้ จะทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เรามีผลงานที่ดีเช่นกัน เขากำลังมีความสุขกับฟุตบอลของเขา เขาได้โชว์ให้เห็นถึงคุณภาพที่มีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมคิดว่าเขาน่าทึ่งมาก คุณไม่สามารถไปบังคับให้ใครพูดอะไรได้ มันเป็นการพูดกันไปเรื่อย แต่เขาก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเรา และเราก็ยังคงทำงานร่วมกับเขาต่อไป พอตเตอร์กล่าว ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย